สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ และคลิปนี้เนี่ยแอนจะมาเปิดกล่องช้อปปิ้งจาก Shopee นะคะทุกคนทางเราได้ช้อปปิ้งนะจากแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ เนื่องด้วยว่าหม้อกระทะของแอนเนี่ยมันพังนะคะ มันใช้งานไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็เลยห่างหายการทำกับข้าวไปบ้างนะคะ ทุกคนใดๆก็ตามนะ ทางเราไปช้อปปิ้งมาใหม่แล้วนะคะ ทุกคนซึ่งก็เป็น กระทะแล้วก็หม้อแบบเล็กๆนะคะ ทุกคนไม่ได้สั่งมาแบบใหญ่มากนะ เพราะว่าแอนอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ครัวของแอนเนี่ยมันเป็นครัวแบบเล็กๆนะคะ แบบทานคนเดียวทำคนเดียวทานคนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตคนเดียวนะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาเปิดกล่องช้อปปิ้งจาก Shopee กันนะจ๊ะมาดูกันว่าแอนได้อะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนโอเค ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะมาดูแอนได้อะไรมาบ้างนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดว้าว ทั้งหมดนะคะที่แอนช้อปปิ้งมานะคะนี่ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะทุกคนนี่1 2 3 4 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนดูนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มชิ้นที่1กันเลยนะคะ ชิ้นที่1ของแอนในวันนี้นะ มันก็จะเบาๆหน่อยนะคะ ไม่หนักมากแล้วก็กล่องเล็กนะคะ ตัดเลยไม่ได้มีความปราณีในการแกะกล่องแต่อย่างใดนะคะ กล่องแรกของเรา ชาดา มานี่ เราก็ได้ทำการสั่งเจลแต้มสิวของภูมิพฤกษาไปนะคะทุกคนนี่ รักแค่ไหนดูเอาเถิดทุกคน รักแค่ไหนดูเอาเถิดนะคะ มันใช้ดีจริงๆนะคะ ของเก่าหมดแล้ว เราก็เลยทำการ สั่งของใหม่มาเลยจ้ะแม่ แอนเคยสั่งในเว็บ Shopee ไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งทีเนี้ยมันหมดนะ แล้วก็ไปตามซื้อในเซเว่นแถวบ้านมันก็ไม่มีนะคะ ทางเราก็เลย สั่งจาก Shopee เลยจ้ะแม่ นี่ก็คือชิ้นที่1นะคะ <coughs> ต่อไปเป็นชิ้นที่2ของเรานะคะ มีป้ายแท็ก ป้ายแท็กยังไม่ได้แกะเลยนะ ชื่อ ชิ้นที่2ของแอนเป็นเครื่อง เครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็คือเป็นพวกเครื่องปั่นพริกปั่นกระเทียมอะไรพวกนี้แหละทุกคนทางเรานะจริงๆก็มีครกนะ แอนชอบความเทคโนโลยีนะคะแอนก็เลย สั่งเจ้าเครื่องปั่นมานี่ทาดา นี่ทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเขาเป็นเครื่องปั่นแบบ เครื่องปั่นไฟฟ้านะ นี่ก็เป็นกล่องที่เอาไว้ใส่นะคะทุกคนนี่ ปิดลงไป อู้ คมเหมือนกันนะว่าไป นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เขาจะมากับสาย USB นะคะสายชาร์จและนี่ก็เป็นปุ่มกดของเขานะคะแอนสั่งสีชมพูมานะนี่แหละเราจะได้ปั่นพริกกับกระเทียมได้แบบ ถนัดถนัดแล้วทุกคนแอนไม่ชอบตำอ่ะ มันเสียงดังอ่ะแล้วมันก็ใช้แรงเยอะอ่ะนั่นแหละ นี่ก็เป็นชิ้นที่2ของทางเรานะจ๊ะ ต่อไปเป็นชิ้นที่3ของแอนนะคะอันนี้น่าจะเป็นหม้อทุกคน เป็นหม้อแบบเล็กๆอะที่แอนบอกอะ มีความสั่งหม้อกับกระทะมาด้วยเด้อ แกะยากแกะเย็นน้องก็ไม่มีคัตเตอร์ นี่ ได้แล้วได้แล้วถ้า ก็ วีทุกคนนี่ วีมันน่ารักอ่ะ ข้าว สั่งสีชมพูมา กับหม้อนึ่งอย่างนี้นะคะ นี่ น่ารักจังเลยอ่ะเป็นลายน้องหมีด้วยทุกคน นี่ น่ารักไหมคะ นี่ฝานะคะ ปึ้งแบบนี้นะคะ ปลั๊กไฟ แล้วก็เป็น รายละเอียดการใช้งานเนาะ วิทุกคนเขามากับเขาเรียกว่าอะไรอะ เทฟลอนใช่ไหม เนี่ยข้างในมันเป็นเทฟลอนใช่ไหมทุกคนแอนก็ไม่รู้จักหรอกนะว่ามันคือเทฟลอนหรือไม่เทฟลอนนะ ก็โอเคนะสามารถต้มซุกี้ได้นะแล้วก็ทำซุปกิมจิก็ได้ ทุกคนนี่มันก็ไม่ได้แบบใหญ่มากนะคะ เนี่ยทุกคนมีหม้อนึ่งด้วย นี่นึ่งได้ด้วย ทุกคนดูมันน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะ นึ่งผักก็ได้นะ น่ารักมา อุ้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย น่ารักอ่ะ ชอบชอบ เดี๋ยววันหยุดนี้แอนจะคิดเมนูนะว่าจะทำอะไร ด้วยเจ้า หม้อ จิ๋วคนนี้นะคะ ชิ้นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ชุบ ทาดา มันก็คือกระทะน้อยของเรานั่นเองนะคะทุกคน อุ๊ย ต้องขออภัยในความแบบว่า ต้องขออภัยในความพื้นที่น้อยนิดของเรา ในการรีวิวสินค้า ทุกคนหม้อกระทะน่ารักมาก มาพร้อมฝานึ่งอีกแล้วนะคะ มีฝานึ่งมาให้ด้วยนะคะทุกคน มีฝานึ่งมาให้ด้วยเด้อ อ่ะ เก็บกล่องก่อนนะคะ นี่เราจะมาโชว์ ความกระทะอันน้อยนิดของเรานะคะทุกคน ฝา อุ๊ย ได้ซ่อมมาด้วยเว้ย แล้วก็ได้ที่ล้าง ที่ขัดกระทะมาด้วยนะคะทุกคน อุ๊ย น่ารักจังเลยทุกคน ทาดา ทุกคนมันสามารถที่จะทอดไข่ได้นะ ผัดผักได้ในกระทะนี้นะคะ อุ๊ย มันน่ารักอะ แล้วเขาก็มากับหม้อนึ่งนะทุกคนนี่ มันคือซึง หรือมันเรียกว่าอะไรอะ แถวบ้านเรียกซึงนึ่งอะ ใช่ไหม เรียกว่าซึงปะ นี่ แล้วเขาก็มากับส้อมนะ แล้วก็นี่ <laughs> อุปกรณ์ล้างของเขา มันคือสกอตไบรท์ แล้วก็มากับอันนี้นะ เขาคือ อะไรอะ ที่ตักแกงเหรอ หรืออะไรอะ ทัพพี อะไรสักอย่างอะ บลาบลา แล้วก็มากับส้อมนะ ได้ส้อมมาด้วยนะทุกคน น่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นฝาของเขานะ แล้วก็ปิดลงไป นี่ ทาดา น่ารักไหมจ๊ะ แล้วก็มากับปลั๊กไฟอันนี้ด้วยเด้อ นี่ทุกคน <coughs> ได้อุปกรณ์การทำกับข้าวมาใหม่แล้วนะคะ ไม่ต้องง้อกระทะใบใหญ่เบิ่มของเรานะ อันนั้นคือมันใบใหญ่แล้วมันก็เสียแล้วนะคะ พังแล้ว อันนี้เราก็ไปช้อปปิ้งมาใหม่แล้ว <laughs> น่ารักอ่ะ ชอบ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 ทุกคน วันอาทิตย์นี้วันหยุดนี้คิดเมนูเลยนะ อยากให้แอนทำเมนูอะไรนะ บอกมาได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ที่แอนได้ช้อปปิ้งมาจากแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ เขามีแบบของให้เราช้อปปิ้งหลายสิ่งอย่างทุกคนก็ลองเข้าไปดูนะคะ มันมีให้เราเล่นหลายๆอย่างอ่ะ ทุกคนนี่ ทาดา น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักอะทุกคนชอบชอบชอบ โอเค แล้วต้องไปแล้วนะคะทุกคนแอนต้องไปทำงานแล้วนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่แอนมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแอนทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนใครยังไม่ได้สั่นกระดิ่ง สั่นได้แล้วนะคะ เพื่อจะได้เตือนว่าแอนมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย